เจ้าหน้าที่สนามได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรี สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 suphanburigames ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่ 1 ประเภททีมชาย สายขอรอบแรก เป็นการพบกันระหว่างทีมจังหวัดชุมพร พบกับทีมจังหวัดกาฬสินธุ์
เพลงอะไรก็ได้อะ
ไม่ใช่ อ๋ออาร์คสองยังไม่ออก
มาดิเอ๊ะ
เพลงอะไร
พีระสิงห์เพลงที่สอง
เอ๊ะเพลงดิ
เพลงที่สอง
เพลงอะไร
ไม่ใช่ อันนี้คือวอร์มก่อน
เหรอ